สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอดีเพื่อนฝูงจะมาจากต่างจังหวัดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะมาจัดสถานที่ครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาเต้นท์มาหำหลังนะครับท่านผู้ชม
มาคนเดียวเปลี่ยวใจ ละนา คิดถึงควันตาสาวผู้ฟ้างอน ยามเช้า กินข้าวกินปลาคือของมาฟ้า ผู้ฟ้าปิดมา มาคนเดียวเปลี่ยวใจ ละนา คิดถึงวันนาสาวผู้ฟ้างอน ยามเช้า กินข้าวกินปลาคือของมาฟ้า ผู้ฟ้าปีกมา ขอบคุณมากครับ
ก็เป็นการ จัดสถานที่เรียบร้อยครับ จะได้เปลี่ยนปรุงก็จะมานะครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามตัวเนื้อครับเพื่อเป็นกำลังใจครับวันดีครับ บ๊ายบาย